คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ใน Aztec นะครับ ก็คนป่านะครับ สาวถ้ำนะ ก็ขอมาลองกันหน่อยครับ วันนี้มาในงบ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาทครับ อ่า ก็เกมนี้เริ่มต้นที่ bet หนึ่งบาทนะครับ เคยเล่นไปแล้วนะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นสัก อ่า ยี่สิบ แล้วกันนะครับ มา ขอลองกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะ หมุนไปก่อนครับ สามสิบ รอบ ไม่รู้ยังไงครับ โอ้โห หายเลย ค่อยๆปั่นไว้ก่อนครับ มาเฉย เอาดิ โอ้โห สิบรอบครับ มา ขอก่อนเลย เออ ได้อยู่นะ แต่จะแต่จะได้ตังค์หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งครับ โอ้โห หายไปเลยครับ มาดิ เคสวย โอ้โห สิบไม่ได้ครับ โอ้โห เข้าฟรีได้แค่นี้ เอ้ย มาดิ โอ้โห อย่าบอกได้แค่นี้นะ เหลือแค่รอบครับ เฮ้ย วายนี่ไง โอ้โห เต็มหน้า สามร้อยยี่สิบสี่ คิว โอ้โห สวยจัดวายสามตัวครับ โอ้โห มา ต่อคูณสิบ เอาดิ โอ้โห เต็มหน้าพันเก้า อุ้ย มาจริงครับ โอ้โห นี่สี่ร้อยแปดสิบ เฮ้ย โอ้โห ท้ายพายุครับ อย่างนี้ครับเขาเรียกว่าท้ายพายุครับ โอ้โห บวกมาเน้นๆหน่อยครับ ไม้นี้ สามพันแปดสิบสี่ บาทครับ ต่อเลยครับ เออ มาเขียวมาหน่อยลูก เขียว โอ้โห เขียวไม่ได้ครับ โอ้โห มาดีเหมือนกันครับ มาดีเหมือนกันนะ ไม้แรกครับ มาดีเหมือนกัน bet ยี่สิบบาทครับ โอ้โห หมดครับ มา รวมเงินกันหน่อยครับ โอ้โห สามพันสองร้อยสี่ บาทครับ เดี๋ยวขอต่อหน่อยนะครับ เดี๋ยวกดหยุดก่อนนะ แล้วก็ขยับ bet สัก อ่า สี่สิบ แล้วกันนะครับ มา ขออีก สามสิบ รอบครับ โอ้โห เฮ้ย มา โอ้ย นึกว่าจะไหลยาวแตกแล้วพี่น้อง โอ้โห มาดิ มาดิครับ โอ้โห ขอแหละสิบรอบครับ ขอเข้าจังๆหน่อย คูณสิบก็ยังดีนะครับตะกี้ มาคูณสิบแต่ได้หน้าลายเหมือนตะกี้นะ ผมว่าดีนะ มาดีสวยวาย โอ้โห เสียดายวาย ต่อไหมเนี่ย ต่อไหมเนี่ย โอ้โห มาดี มาดีครับ สวย โอ้โห ไม่ได้ครับ คิวก็ไม่ได้ วายข้างหลังก็ไม่ได้ตะกี้ ไม่รู้ฟาวหรือเปล่าครับรอบนี้ สิบ มาดี วาย คิว มาดีครับ เจก็ได้ครับ สองร้อยสิบหก เอาดี เออ มา เฮ้ย ได้ไม้หลังๆครับ ได้ไม้หลัง สวยจัด อุ้ย สามพันแปดร้อยสี่สิบ โอ้โห มาไงก่อน มาดีครับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทครับ โอ้โห ไหลไปครับ ไหลไป ทรงนี้ไหลยาวๆครับ วายคู่ที โอ้โห ไม่มี เสียดาย มาดีอีก พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทครับ โอ้โห เข้าดีเหมือนกันครับ เข้าดีเหมือนกันนะ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้นะ ก็เข้าดีครับ ใกล้สิ้นปีครับ โอ้โห หมดครับ รวมเงินกันหน่อยครับ มาดี หกพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทครับ เดี๋ยวขอขยับ bet เลยนะครับ ขอขยับ bet นะ ก็วิธีผมเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แตกปุ๊บขยับปั๊บครับ มา bet แปดสิบ บาทครับ มาดิ โอ้โห มาดิสวย แตก ตก ตกขึ้นหนึ่งหมื่นแล้วครับตอนนี้ ตก โอ้โห มา สวยจัดครับ โอ้โห มาดิ อีกรอบนึงครับ ขออีกรอบนึง มา แจมๆหน่อย สวย คิวเอ้ย ไม่ใช่คิว สีเขียวมา ห้าร้อยเจ็ดสิบหก โอ้โห ได้ช็อตเดียวครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท มา มันชอบมาท้ายๆครับ สวยจัดเลย โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม้นี้ เหลือสี่รอบครับ เพิ่งได้ ได้ยังไม่ถึงพันเลย เป็ดแปดสิบ ขอและสองรอบสุดท้ายครับ มาดิ เขียวมา สามร้อยยี่สิบ ต่อ โอ้โห ไม่ต่อครับ มารอบสุดท้ายครับ เป็นไง โอ้โห แปดสิบบาทได้น้อยมากครับตอนนี้ หนึ่งพันสี่สิบบาทครับ โอ้โห เดี๋ยวขอขยับอีกรอบนึงครับ ร้อยหกสิบ อ่า สองร้อยเลยแล้วกันนะครับ มา วัดดวงกันหน่อยครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ มาดิ เออ มา หุ้ย ห้าตัว เอาดิ สิบสองรอบครับ มาดิ ขอหน่อย โอ้โห อยากได้คูณตั้งแต่ไม้แรกนะครับ มาดิ สวย คิว เจ โอ้โห เจ ไม่ได้ครับ สวย ฟ้า ฟ้า มาดิ ฟ้ามา พันแปด สวยจัด สิบ สิบ เอาดิ โอ้โห มาอีกสามร้อย ต่อครับ มาดิ โอ้โห สี่พัน สี่พันสี่ สี่ร้อย โอ้โห โอ้โห สุดปังครับ ไม้นี้ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบบาท โอ้โห ขอต่ออีกหน่อยครับ มาดิ วาย วายมา โอ้โห มาดิ วาย เคแถวแรก โอ้ เคไม่มาครับ เคมาผมได้วายตรงกลางนะเมื่อกี้ โอ้โห ไหลยาวเลยครับ เหลือห้ารอบสุดท้ายครับ ห้ารอบสุดท้ายไม่รู้เป็นไงบ้างนะตอนเนี้ย ผมจะว่าวยาวแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่แตก อันนี้ไม้สุดท้าย เอาดิ อุ้ย ห้าพัน ห้าพัน เอาดิ มาต่อ อุ้ย หนึ่งหมื่นแปดร้อย โอ้โห ไม้สุดท้ายมาอีก สี่พันแปด โอ้โห เอาเรื่องครับ พันสามยี่สิบบาท โอ้โห ไม้สุดท้ายแตกเฉยครับ มาดิครับ โอ้โห ปิดมา สองหมื่นสองพันสี่สิบ บาทครับ โอ้โห แตกไม้สุดท้ายครับ มา สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย สุดจริงครับ โอ้โห มา